สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายทั้งหลายครับตอนนี้อยู่กับส้มแบ้ Channel เหมือนเดิมครับผม ตอนนี้ส้มแบ้ ก็มาที่วัดกุดแห่ครับผม ที่อุดรธานีวัดดัง ที่ให้หวยมาแล้วสามงวดเนาะ ไป ไปดู ว่าเป็นยังไงโอ้แต่ว่าคนเยอะมากๆครับผมรถเยอะจริงๆติดตามไปกับส้มแบ้เลยครับผมว่าข้างในเป็นยังไงกัน โอ้มีเจ้าหน้าที่ด้วยนะนี่ เจ้าหน้าที่มาคัดกรองด้วย วัดดังจริงๆครับรถเยอะจริงๆรถเยอะมากๆเลย ด้านหน้าก็จะมีการขายของด้วย โอ้รถเยอะจริงๆครับเยอะจริงๆ ทางเข้านี่ไงเข้าตรงนี้ มีจุดคัดกรองด้วย อืม กับเพิ่นว่าจังสันตัวเขานี่ตัวแม่นบ่
ครับผมเข้าตามป้ายนะครับ เข้าตามป้าย
เข้าตามป้าย
หาใหญ่วงเลย ตามป้าย
ลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนมาด้วยกันลงไปด้วย ก็ต้องลงทะเบียนก่อนครับผม ลงทะเบียนก่อนแล้วก็
รถอันเหยียดกับพ่อแห้งรถแล่นอยู่
มีเจลล้างมือให้ด้วยครับผม โอ้
แค่เจอหรอบ่ลูก
คนเยอะอยู่นะครับคนเยอะอยู่ได้นี่ คนเยอะได้นี่ ไปไปไปดูด้านในด้านใน ด้านในเป็นตรงศาลานั่นไปดู โอ้คนเยอะมากๆเลย คนทยอยมากันเยอะเลยครับวัดดัง ให้เลขถูกมาแล้วสามงวดนะครับผม ให้หวยมาแล้วสามงวดครับผมเต็มเต็มเลย เราก็จะมาเจอยูทูบเบอร์โอ้อยู่นี่ก็มียูทูบเบอร์เหมือนกันเนาะ นี่ครับผมโอ้คนเยอะมากๆเลย ชึบชึบ ตอนนี้ก็อยู่ด้านในวัดกุดแห่เรียบร้อยครับผม นี่โอ้บรรยากาศคนเยอะ คนเยอะอยู่ครับ ก็มีของขายด้วย ตรงนั้นน่าจะเป็นพิธีอะไรสักอย่างครับพี่น้องครับ ไปตามติดตามไปกับส้มแบ้ว่า เราจะได้หวยเด็ดไหมวันนี้ <laughs> เราจะได้อะไรสักตัวไหม ก็ไปดูกันว่า เราจะ ได้โชคได้ลาภไหมวันนี้
ครับ สาธุสาธุสาธุนะครับขอกราบขอบพระคุณ ขออนุโมทนาบุญ กับทุกทุกท่านทุก
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ๋อจุด
นะครับที่ กำลังหลั่งไหลนะครับเข้ามายังที่บริเวณวัดกุดแห่
ไหว้ พ่อปู่
ครับใน บรรยากาศในช่วงนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่ สดๆนะครับแล้วก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนศรัทธาบุญที่เดินทางมาฉะนั้นนะครับคิว ที่จะเข้ากราบไหว้นะครับองค์หลวงปู่ชีปะขาวนี้ก็ขออนุญาต ขอความกรุณานะครับ เพราะว่าเราไม่มีเจ้าหน้าที่จัด ก็ขอความกรุณาสายบุญทุกท่านนะครับจัดคิว ด้วยตัวของท่านเองก็แล้วกันนะครับเพราะว่าข้างในนั้นตอนนี้แน่นครับ ข้างในนั้นแน่นนะครับตอนนี้ก็ขอความกรุณา จัดคิวนะครับรอคิวสักครู่คงจะไม่เสียเวลามากนักเพราะว่าด้านในนั้นนะครับก็มี การจุดธูปจุดเทียนนะครับจะมีไฟ เพราะฉะนั้นถ้าเราเบียดเสียดกันจนเกินไป นะครับก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ ไฟนั้นโดนเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ใจเย็นสักนิดหนึ่งนะครับยังไงแล้วนะครับยังไงเสียวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับอดใจรอสักครู่ จัดคิวนะครับจัดคิวจัดแถวเพื่อที่จะเข้ากราบไหว้ หลวงปู่ชีปะขาวนะครับขอความกรุณาเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของทุกท่านนะครับด้วยความเป็นห่วง
ตรงนี้ก็จะเป็นจุด
เพราะว่าตรงนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทางคณะกรรมการของเรานั้นก็
เข้าไปกราบไหว้ปู่ชีปะขาว ตรงนี้ครับผม
มีจำกัดนะครับอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นหากท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้ว
ที่อัญเชิญมาเมื่อกี้นี่แหละ สดๆร้อนๆเลย ส่วนฝั่งทางโน้นก็จะเป็นแผงขายลอตเตอรี่จะอยู่มุมฝั่งนู้น
ยังไม่เข้าใจนะครับหา ห้องน้ำยังไม่เจอหรือ
ครับผมจะเป็นอยู่มุมฝั่งนู้นก็จะมี
จะอยากจะสอบถามอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เรียนเชิญได้ที่กองอำนวยการนะครับหรืออยากจะให้ประชาสัมพันธ์
บรรดาเซียนคอหวยทั้งนั้นครับผม คอหวยหลายๆท่านก็จะเดินมา
เกี่ยวกับเรื่องเร่งด่วนจำเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไม่ต้องเกรงใจ
เดินทางมา เสี่ยงโชค
เดินมาที่
มา
โต๊ะนะครับกองอำนวยการ
เผื่อจะได้ เลขเด็ด
ก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ
ครับผม ก็โอ้โหเยอะๆไหมฮะเยอะแยะมากมายเลย เยอะแยะมากมายเลยครับตรงนี้
ครับถือว่า วันนี้นะครับเป็นวัน
เยอะจริงๆ
มงคลและก็เป็นวันสำคัญ
เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับผม
ทางพุทธศาสนาครับ
ผมว่า
สุโขปุญญสะอุจโย
บรรยากาศนี่มันจะคล้ายๆ
การสั่งสมบุญนำสุขมาให้
ตอนที่อยู่บ้าน
ในวิถีพุทธของเรานั้นนะครับ
อยู่บ้านลุงใหม่ๆคนก็จะเยอะประมาณนี้แหละ
ชาวพุทธของเราก็จะนิยม ทำบุญไหว้พระขอพร
เราจะไปสัมภาษณ์
นี่เป็นสิ่งคู่
พ่อค้าลอตเตอรี่กัน
ชาวพุทธของเราเลย วันนี้ก็เช่นกันครับ นักท่องเที่ยวสายบุญ
โอ้เป็นนะครับพี่
นะครับเพราะว่าศัพท์นี้นะครับเป็นศัพท์ใหม่เป็นคำใหม่ที่
ขายดีขนาดบ่สูงนี่ ขายยากบ่
ถูกยกระดับขึ้นมาเรียกใช้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นยังบ่ให้บ่ยังบ่ยังบ่ฮอดมือมันบ่
นะครับเพราะว่าจะ
ยี่สิบแปดเนาะ
ผนวกกันเข้าไปนะครับระหว่างนักท่องเที่ยวและ
อ๋ออันนี้พากันเดินทางมาแต่ทางใดครับนี่
อ่านมาจากทุ่งฝนค่ะ
สายบุญนี้
ทุ่งฝนเนาะ
เข้าด้วยกันนะครับก็
จ้า
โอ้อุดรอุดรเท่านี้แล้วเนาะ
เลยขออนุญาต
เท่านี้ละจ้า
ใช้คำว่านักท่องเที่ยวสายบุญกันแล้วกัน
ได้ตัวดีแล้วบ่มื้อนี้
ยังค่ะยังบ่ได้
ย่างบ่ได้เนาะ
เพราะว่าทุกท่านที่ออกจากบ้านมาเดินทางท่องเที่ยวก็แสวงบุญกันทั้งสิ้น
ถ้าเอาเลขปูอย่างเดียวค่ะ
บ่งวดงวดก้อนได้น้ำเพิ่นอยู่บ่
นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่เนาะ
เหมาะ
จ้า
โอ
สมนะครับ
ก็ได้มาทำบุญ
้
เหมาะสม
น้ำเพิ่
พอได้มา
ที่สุดที่
นอยู่
ทำบุญเนาะ
จ้า
ทุกท่านนะครับจะได้มีโอกาส
โอ้ลอตเตอรี่ก็หลายหลาย
จ้า
ได้
อืม
สั่งสมบุญบารมีให้กับตัวเองนะครับกราบ
ซ่องใดเนาะค่ะ
ผม
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรตามสถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆตามวัดวาอารามในบวรพุทธศาสนานั้นนะครับชาวพุทธของเรา
ส้มแบ้ชาแนล ส้มแบ้ โอ้บรรยากาศ
มีความสุขมีความอิ่มใจ
คนเยอะคนเยอะ คนเยอะมากๆเลยครับผม
มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับมี
คนเยอะ
การอยู่เย็นเป็นสุขนะครับซึ่ง
สอบถามพ่อค้าลอตเตอรี่ก็บอกว่า
อาศัยศีลห้านะครับยึดเอาศีลห้า
ยัง
เนาะ
เป็นหลักในการ
ก็ยังขายไม่ได้ไม่ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่ใกล้ใกล้วันมัน
ใช้ ประกอบสัมมาอาชีพการใช้ชีวิตประจำ
วันที่หวยเขาจะให้ก็
คอย
วัน
ประมาณวันที่
เขามาเด้อแม่เด้อ
นะครับขาดศีลห้าไม่
ยี่สิบแปด
เออ
ได้เลย
ยี่สิบแปด
เอา
เพราะ
ครับผม
เขามา
ว่าศีลห้า
แต่ว่าก็ยังเจอยูทูบเบอร์ครับ
เป็นหลักแห่งการใช้ชีวิต
ละลายมันก็
อยู่นี่ก็
ครับ
จริงๆ
ยัง
มังนางครับคอยทยอย
นะครับ ถ้า
ยังเจอยูทูบ
เอา
เราใฝ่ในบุญ
เบอร์เห็นยูทูบเบอร์อยู่
ว่าจะมีแม่
ศรัทธาใน
สองสาม
นะแม่
บุญแล้วนะครับ
ช่อง
ได้กราบได้ไหวทุกคน
ประมาณนี้แหละ
ธุรกิจการงานหน้าที่
นั่นล่ะ เออ
เดี๋ยวถ้า
การงานหรือสิ่งอื่นใดที่เราประกอบกิจอยู่ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนี่คือในแนวทางของชาวพุทธ
บรรยากาศ ได้เจอ ตัวเด็ดตัวดังแล้ว เดี๋ยวจะรายงานอีกระยะหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะรายงานเป็น
และวันนี้นะครับ
ระยะหนึ่งตอนนี้ก็จะดูบรรยากาศ
พุทธศาสนิกชนที่ทุกท่านได้มีโอกาสได้เดินทางมายัง
เออไปทยอยเขา
บรรยากาศก่อน
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณ
มาแม่ เออได้กราบ
โอ้คนเยอะ
วัด
ได้ไหวทุกคนนั่นแม่เอ้ย
มากๆครับผมคนเยอะมากๆเลย
กุดแห่แห่งนี้
เออ
เพราะว่าได้ยิน
นะครับก็
พอเขามาก็เอา
ว่าวันที่ยี่สิบแปด
อาดี
กันดีๆแม่
ที่ทุกท่านนะครับจะได้
วันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดจะให้
กราบเพิ่นไหวแล้วก็เอา
สมบุญบารมีสร้าง
อีก คือวัน
เคลื่อน
บารมี
วันที่ยี่สิบแปดนี่
เขามาเออ
ไว้เป็นทุนของชีวิตนะครับในยามเรามีชีวิตอยู่
ทางพระทางวัดจะได้จะให้หวย งวดที่สี่
บารมีบุญเสบียงบุญในส่วนนี้นะครับก็จะได้ไป
ว่าสถานที่กับพวกอีแม่แต่ว่าทางเขามันแคบ
นี่ด้านหน้านี่ก็เป็นองค์
เสริม
<laughs> ว่าได้ขยายไหม
ปู่ชีวขาว ที่เอาเชิญมาเมื่อกี้นี่นะครับผม
ธุรกิจการงานของท่านนะครับ
มองนั่ง
สดๆร้อนๆเลย
โดยที่ห้างขายคล่อง
ก็ตามจุดเพิ่นนั่นแหละ
ได้
คนก็
แม่เพิ่น
มีการประกอบสัมมา
จะมาจุดธูปมา
จุดเป้าหมายไว้ให้
อาชีพนะครับ
เข้าไป
แล้ว
ที่
ขอพร
ตรงไปตรงมานะครับ
เจ้ากันนะ
ตรงนี้
ค้าขายเป็นธรรม
เออ
ลูกค้านะครับไม่ขาดร้านนะครับอันนี้ก็ส่งผลให้ธุรกิจการงานก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
โอเคครับคลิปนี้ก็เป็น
บัดเวลากลับ
คลิป
ด้วย
มึงเกิดสความนี่ละแม่
สั้นๆเด้อ
ความเป็นธรรม
ปฏิว่าลืมตัวปฏิว่าดิ
ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัย
จะ
ว่า
มาณที่นี้ด้วยครับผม
ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในทางพุทธ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ
ไป
ศาสนาของ
สวัสดีครับผม
หาปูใหญ่เฮานาง
เรานั้น จะขาดหลักธรรมไม่ได้
ปูสิ